ต่อช็อต2นะครับตอนนี้กำลังพาอยู่
ไม่เป็นไรเขาอยู่ดีแล้วเขานิ่งแล้วเขา
ไม่รู้ใครจะผ่ามั่ง
นิ่งแล้วผมตั้งใจทำอย่างนั้นแหละ มัน
อะไรล้ม
เขาเมาแล้วนี่คนนี้เมา
อะไรวะ
ยังแล้วนะเมาแล้ว
ก็จะให้อยู่นี้เพราะเมื่อกี้ step แรกเรา
เมาทุกตัวเลยวะ
step แรกนะ ยังไม่พอหลายคน ยังเหลือน้องอีก 2-3 คนนะฮะที่ยังไม่ให้ แต่ว่าวันนี้ก็ ต้องให้ทุกคนนั่นแหละวันนี้ให้กับน้องลาเข้าไปอ่ะ วันนี้ให้น้องลา อันนี้ให้อะไรวะให้ไอ้ปื๊ด ไอ้ปื๊ดมึงรับไปก่อนไอ้ชิบหาย
เขาถามตามหาที่ผับอ่ะ
พี่ขอจานหน่อยดิ
ไอ้ปื๊ด
จานหมดวะ
ตามหาที่ผับ
ไอ้ปื๊ดนี่มันเป็น Mister X
ไม่เด็ก
Mister X
อ่ะอย่างนั้นก็เอาอีกหลานเขยคนหนึ่งแล้วกัน
เขาเรียกบุรุษลึกลับ
รับไป เอ้าแล้วสำหรับนี่ ใครพี่ได้ไปแล้วพี่น็อตเอ้ยพี่น็อต ไม่กินแต่ว่ารับไปก่อนแค่นั้นเองครับในอนาคตใน
เป็นประเพณี
อีกสัปดาห์ข้างหน้า เราจะเจอกันอีกตรงนี้อีก พี่น็อตสวัสดีครับ
นี่ตกลงมึงจะลง YouTube ใช่ไหม
ลงสิครับ
ขอให้ยาว
ใหญ่
มองหน้ากูด้วย แม่งอะไรวะขอให้ยาว
ยาว
ขอให้ใหญ่
ใหญ่
รวย
รวยโอเคว้าวขอบคุณครับ และ สำหรับตรงนี้ ให้ทุกคนไปแล้ว ในฐานตรงนี้ ให้พี่ชายหมดเลยแล้วกันนะ พี่ชายกับน้องชายสองคนโอเคครับสำหรับชีวิตนี้ พี่ชายกับน้องชายสองคนเลย ครับ
พี่ชายไว้น้องหน่อย
ใหญ่ยาว ขอให้เฮิมเฮิม แข็งแรง ใหญ่หน้าที่การงานใหญ่โต
อย่าเจ็บอย่าจน
อย่า
อย่าเจ็บอย่าจนอย่าเจ็บอย่าจน
ขออีกรอบหนึ่ง Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Hey hey Happy birthday to you Hey hey
เอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้เฮ้มันเขมรไล่ควายเลยโอ้โห ตายแล้ว
เขา
มีคนคัดค้าน
ว่า